สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีแฟนๆในแก๊งวาไรตี้ครับ สวัสดีญาติธรรมบุญ10 บาทนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะเดอะแก๊งก็ได้พาทุกท่านนะคะ มากราบไหว้ขอพรที่วัดนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วันนี้เนี่ยนะมาได้ทั้งสองสายเลย
ยังไง
ทั้งสายกราบไหว้ขอพรทำบุญและก็สายมูด้วยค่ะ สายมูเนี่ยห้ามพลาดเลยนะ
ใช่
เพราะว่าไฮไลท์ที่นี่คืออะไรแม่
ที่นี่คือมีองค์พระพิฆเนศประทับอยู่บน บัลลังก์กะโหลกเราไม่เคยเห็นเนาะแบบเนี้ยเราไม่เคยเห็นเพิ่งจะมาเห็นที่นี่
ไม่เคยค่ะไม่เคย
มีแค่2 องค์เนาะ
เออ
ใช่ค่ะ
ในบ้านเราในประเทศเรา
ใช่ใช่
ในประเทศไทยเลยค่ะ ก็คือจะมีที่นี่กับที่พิพิธภัณฑ์ที่กรุงเทพค่ะพี่
เออใช่
ถ้าเกิดมีให้กราบไหว้เนี่ยคือที่นี่เลยในพิพิธภัณฑ์ก็อาจ่จะ
ใช
อืม
อยู่ในกรุงเทพอาจจะเข้าไปไม่สะดวก
ซึ่ง ความเก่าแก่คือเขาบอกเท่าไหร่นะ
ประมาณ300กว่าปีขึ้นไป
กว่า 300 กว่า
300กว่าปี
วันนี้บุญ10 บาทของเรานอกจากจะพามา อย่างที่เก่งบอกนะมาขอพรแล้วก็จะมีการบอกบุญกันในช่วงท้ายรายการด้วยนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้เนี่ยความเป็นมาของปราสาทนครหลวงด้านหลังนะครับ ไม่ใช่แค่ว่ามีพระพิฆเนศนะ มีหลายจุดนะ
อืม
มี
ที่คนเข้ามาเนี่ยวันนี้
รอยพระพุทธบาท4 รอยค่ะที่เนี่ย
เออใช่
แล้วก็ อะไรนะศิลาพระจันทร์ อาจจะเรียกไม่ถูก
เออเราก็เรียกไม่ถูก
เอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวเราไปฟังจากพระอาจารย์ดีกว่า
เดี๋ยวไปให้ท่านเจ้าอาวาสนะครับเล่าให้ฟังดีกว่าว่าความเป็นมาของปราสาทนครหลวงแห่งนี้รวมถึงองค์พระพิฆเนศที่เป็นปางประทับอยู่บน
บัลลังก์กะโหลก
บัลลังก์กะโหลก ดูน่ากลัวนะ
น่ากลัว
แล้วก็รวมถึงแบบว่าเดี๋ยวเราจะตามไปสัมภาษณ์นะครับว่าคนที่มาที่นี่มาขอกันแล้วได้อะไรบ้างคน
ที่แม่ดูนะคิดว่าคงต้องสำเร็จกันเยอะเพราะว่าแม่เห็นเขาเอาหนูมาถวายเยอะแยะมาก
เห็นเขาว่าถูกรางวัลที่3หลายคนด้วยเด้อ
อีกแล้ว
นี่แหละอย่าพลาดนะเดี๋ยวเราตามไปดูว่าสุดท้ายแล้ววันนี้จะมีตัวเลขอะไรไปฝาก คนที่เป็นแฟนของบุญสิบบาทเป็นแฟนของ TheGangVariety ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเรามีตัวเลขไปฝากแน่นอนตอนนี้ไปฟังท่านเจ้าอาวาสเล่าถึงความเป็นมาของวัดนครหลวงแห่งนี้กันก่อนครับ
ค่ะ
ครับนมัสการครับอาจารย์
เจริญพร
นะ ขออนุญาตพูดคุยกันเรียกว่าหลวงพี่ได้ไหมครับวันนี้
ได้ครับ
ได้ครับ หลวงพี่เป็นเจ้าอาวาสที่วัดนี้มากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ4 ปีมาในช่วง หัวเรียวหัวต่อ
ครับ
ตอนนั้นกำลังช่วงโควิดพอดีด้วย
วันนี้ถ้าถามมาตรงๆก็คือ เป็นที่รู้จักมากไหมครับในอยุธยาเนี่ย
ก็ในเป็นที่รู้จักในระดับหนึ่ง
ครับ
เพราะว่า ตัวปราสาทเพิ่งมีการโปรโมทมีการประชาสัมพันธ์ประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมานี่เอง
ปราสาทนครหลวงที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยนะครับ
ใช่ ใช่ปราสาทนครหลวง
ครับแสดงว่าก่อนหน้านี้ก็จะไม่ค่อยมีคนรู้จักอย่างนั้นแหละ
ใช่ไม่ค่อยมีคนรู้จักตัวปราสาทนครหลวงของเรามัน ท่านอยู่นอกเมือง ไม่ได้อยู่ในรอบเกาะเมืองคนเลยไม่ค่อยรู้จัก มากสักเท่าไหร่
ครับตัวนครหลวงนี่ห่างจากตัวเมืองนี่กี่โลครับเนี่ย
ประมาณ20 กว่าโล
คนส่วนใหญ่ก็จะเที่ยวอยู่ใน
ในเกาะเมือง
เกาะเมืองใช่ไหมครับปราสาทนครหลวงด้านหลังเราเนี่ยมีอายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ใช่ ปราสาทนครหลวงอายุประมาณ393 ปี
ครับ
สร้างหลังวัดชัยวัฒนาราม1 ปี ที่กรุงที่อยู่ในเมือง
ก็เรียกว่าในยุคเดียวกัน
อยู่ในยุคเดียวกันใช่
ใกล้ๆกันนะถ้า 1 ปีเองนะฮะ
ใช่
นะครับ
สร้างโดยพระเจ้าปราสาททอง
ครับ และเห็นว่าจำลองแบบมาจาก
นครวัด
ทีนี้เรามองจาก <coughs> ด้านเนี่ยด้านตรงของเราเนี่ยอาจจะดูไม่เห็นจะถ้าขึ้น มุมสูงเนี่ยจะมีความคล้ายเลย
ใช่ จะมีคล้าย ได้รับการถ่ายแบบมาจากนครวัดโดยตรงเลย จะมีการ ย่อมุมต่างๆจะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน นะครับ แสดงว่าพอมีการประชาสัมพันธ์หรือมีการโปรโมทขึ้นเนี่ยคนเริ่มรู้จัก
ใช่คนเริ่มรู้จัก
ทีนี้พอคนมาเที่ยวที่ปราสาทนครหลวงที่วัดนครหลวงเนี่ยครับจะเจออะไรบ้างครับ
ก็จะเจอตัวปราสาทนครหลวงเป็นอันดับแรกก่อนเลย
ครับ
แนะนำให้ขึ้นไปบนปราสาทนครหลวงชั้น 3ไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาท4รอย
ครับ ครับ
แล้วก็หลวงพ่อสมหวังอยู่ในมณฑป ชั้น3
นะครับ
ของปราสาทนครหลวง
และเห็นว่าด้านล่างนี่มี อีกจุดหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่มีเป็นศิลายาพระจันทร์ลอย ในสมัยก่อน ที่คนโบราณเขาเล่าสืบต่อกันมาเป็นนิทานปรัมปราว่าประมาณว่ามีฤาษี8 ตนทราบข่าวว่า ลุ่มแม่น้ำ ประชาชนลุ่มแม่น้ำป่าสักมีเกิดโรคระบาดขึ้น ก็เลยรวบรวม ตัวยาจากในป่าแล้วก็เสก ให้เป็นหิน ปล่อยลอยน้ำมาเพื่อชะล้างโรคภัยต่างๆใครเห็นก็พยายามจะดึงไว้จะมีชื่อวัดต่างๆพวกสารลอยโพเอ็นตาลเอ็นอะไรพวกนี้
อืม
เกี่ยวกับศิลายาพระจันทร์ลอยหมดทั้งหมดเลย
หมายถึงว่าศิลานี่ลอยมาตามน้ำ
ใช่ ลอยมาตามแม่น้ำ หมู่บ้านไหนเห็นก็พยายามเอาเชือกไปดึงรั้งไว้
แต่ก็ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น ไปผูกกับศาลาศาลาก็ลอยมา
แต่เพราะ อ๋อพอหมายถึงว่าแต่ละจุดที่มีการที่จะอยากจะให้ศิลานี้ขึ้นพอไม่ขึ้นก็อาจจะมีการเรื่องเล่าว่าตั้งชื่อกันตามจุดต่างๆที่ศิลาไปหยุดไปอย่างนี้แหละฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ประมาณนั้นไปผูกกับต้นโพ ต้นโพก็เอ็นลงก็หลุดปล่อยใช่
ก็ จะมีวัดโพเอน ใช่ไหมครับอ๋อสุดท้ายก็มาหยุดที่วัดนครหลวงนะฮะ
ใช่ มา เวียนอยู่ที่ ทางสามแพร่งแม่หน้าวัดเป็นทางแม่น้ำประจบกันระหว่างแม่น้ำลพบุรีของบางพระครูกับ
ท่าน้ำหน้าวัด อ๋อ
แม่น้ำป่าสัก จะหมุนเวียนอยู่ณบริเวณ สามแยก
ครับ
แม่น้ำ
สุดท้ายก็ได้ขึ้นมาอยู่ที่วัด
ยังไม่ได้มาดูยังไม่ได้มาอยู่ที่นี่
อ้าวเหรอฮะ
อดีตเจ้าวาดวัดเทพพระจันทร์ลอย วัดข้างๆกันเนี่ย ท่าน มีอาคมแก่งกล้าท่านก็เลย ดึงไปไว้ที่วัดท่านก่อน แล้วมาใน สมัยรัชกาลที่5มีการ ถวายของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอาเข้าไปในกรุงเทพ
ครับ
ศิลายาพระจันทร์ลอยก็ได้ ถวาย เอาไปที่กรุงเทพด้วยเหมือนกัน
อืม
แล้วต่อมา มีเจ้าวาดรูปแรกชื่อหลวงพ่อปื้มมาจากวัดจักรวรรดิ ราชาวาสที่กรุงเทพ
ครับ
พอร.5ท่านทราบข่าวท่านก็เลยพระราชทานศิลายาพระจันทร์ลอย มาไว้ที่นี่ที่วัดนครหลวง
นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ไปขอหรือว่าไปไหว้ในเรื่องอะไรยังไงครับ
ส่วนใหญ่จะขอพรเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพถ้าส่วนใหญ่
อ๋อแต่
สมัยก่อนเลย จะมีการเอาน้ำมาลดแล้วก็เอาน้ำที่ได้น้ำที่ลดผ่านศิลายาเนี่ยเอาไปอาบมั่งเอาไปกินมั่ง สมัยก่อน ดั้งเดิมเลยอ่ะ
นะครับเพราะเป็นความเชื่อเพราะว่า ตัวศิลานี่คือเกี่ยวข้องกับเรื่องยารักษาโรคส่วนใหญ่ก็จะมาขอเรื่องสุขภาพ
ใช่ ใช่
ตอนนี้นอกจากขึ้นไปปราสาทนครหลวงเนี่ยไปไหว้ รอยพระพุทธบาทใช่ไหมครับ ไฮไลท์ตอนนี้เลยเนี่ยคือที่อยู่ด้านหน้า
คือพระพิฆเนศ
ครับ
ปางประทับบัลลังก์กะโหลกประวัติการสร้างไม่ชัดเจนแต่ น่าจะ สร้างในสมัยรัชกาลที่5ปลายต้นรัชกาลที่6น่าจะช่วงนั้น
ครับ
ที่มีการสร้างองค์นี้ขึ้นมา เพราะว่า องค์ พระพิฆเนศปางประทับบัลลังก์กะโหลกมี2องค์ที่เก่าแก่จริงๆนะ มีอยู่ในพิพิธภัณฑสถานที่กรุงเทพ1องค์
ครับ
แล้วก็ของที่ปราสาทนครหลวงนี่1องค์
ครับ
ที่สร้างมาเกิน100 ปีขึ้นไป
นอกจากองค์ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์กับองค์ที่วัดนครหลวงเนี่ยมีที่อื่นอีกไหมฮะ
ก็มีสร้างเลียนแบบขึ้นมาแต่ก็ที่เก่าจริงๆก็มี 2ที่
อ๋อ เข้าใจละก็คือถ้าเก่ามาในยุคเดียวกันนะมีสองที่
มีสองที่
แต่อาจจะมีการสร้างจำลองจากนี้ไปอีก
จำลองขึ้นมาใช่
ก็อาจจะมีบ้างแต่ก็
อาจจะมีบ้างแต่ก็ไม่
ไม่ทราบว่ามีที่ไหนบ้าง
ใช่
นะครับตอนนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ไหมฮะคน
เป็นไฮไลท์สำคัญเลย
นะครับ
ที่ทุกคน ต้องมาไหว้มาขอพร แล้วก็ประสบความสำเร็จเยอะมาก
ประชาชนที่มาเนี่ยสิ่งไหนที่จะต้องกราบไหว้อันดับหนึ่งอันดับสองอะไรยังไงอ่ะลองพี่ลองแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
อันดับแรกจะแนะนำให้เข้าไปกราบพระประธานใน มณฑปก่อนคือหลวงพ่อสมหวัง แล้วก็รอยพระพุทธบาทสีลอย แล้วก็พอขอพรหลวงพ่อสมหวังเสร็จ แล้วก็มาขอพรพระพิฆเนศ
ครับ
สำเร็จสมหวังทุกประการ
ท้ายที่สุดอยากให้มาตรงจุดด้านหน้า อย่างนั้นไหมฮะ
ด้านหน้าด้วยใช่ศิลายะพระจันทร์ลอย
จริงๆต้องเรียงอย่างนั้นลำดับเราต้องขึ้นไปไหว้ด้านบนก่อน
ด้านบนก่อน
ลงมาหาพระพิฆเนศและสุดท้ายคือจบที่พระจันทร์ลอยแต่ส่วนใหญ่ พอดีว่าวิหารพระจันทร์ลอยอยู่ด้านหน้า
อยู่ใกล้กว่า
คนก็จะขึ้นข้างหน้าก่อน
ใช่
แต่ด้วยความถูกต้องจริงๆเรามาถึงถิ่นเราต้องไหว้
ไหว้พระประธานก่อน
เหมือนมาถึงแล้วก็ต้องไหว้เจ้าบ้านก่อน
เจ้าบ้าน
ที่ถูกต้องต้องเป็นอย่างนั้น ครับ
กรุงเทพค่ะ
มาจากกรุงเทพนะคะมากี่ครั้งแล้วคะ
กรุงเทพ เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
อ๋อเพิ่งมาครั้งแรกมาที่นี่ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ใช่ ก็รู้สึกแบบด้วยความศรัทธาด้วย
แล้วก็รู้จักที่นี่ได้ยังไงอะคะ
ใช่ รู้จักในโซเชียล
อืมก็เกิดความศรัทธาและอยาก
ใช่ใช่ค่ะ
มาขอพรด้านไหนคะวันนี้
ทุกอย่างเลย
ค่ะ
ค่ะ
จังหวัดไหนคะ
มาจากอยุธยา
อ๋ออยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะมากี่ครั้งแล้วคะ
เพิ่งมาครั้งแรก
มาครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ก็รู้สึก สบายใจนะคะเพราะว่าปกติก็ศรัทธาในองค์พ่ออยู่แล้ว
อืมวันนี้มาขอพรด้านไหนคะ
การงานค่ะ
การงานค่ะขอให้สมหวังนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มาจากอยุธยาเนี่ยนะครับ
อยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะมากี่ครั้งแล้วคะที่นี่
อยู่ที่นี่อยู่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วแล้วก็นี้ครั้งที่สอง
แสดงว่าอาทิตย์ที่แล้วมาขอพรไปแล้ว
มาขอเกี่ยวกับงานให้แฟน
แล้ว
ก็ได้หมดแล้วครับลูกเลิกได้หมดทุกคน
อ๋อมีเคล็ดลับในการขอพรไหมคะ
ไม่มีครับแค่ศรัทธาคือดูแล้วศรัทธาแหละครับ ก็มาก็ลอง ก็ได้งานเขาก็ได้งานงานเขาผ่านไปได้ด้วยดี
ได้งานอย่างที่ ค่ะยินดีด้วยนะคะ ค่ะมาจากจังหวัดไหนคะ
อ๋อลพบุรีค่ะ
ลพบุรีก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
รู้ จากที่นี่ได้ยังไงอะคะ
เคยดูที่ TikTok อะค่ะเห็นอาจารย์อะไรสักท่านหนึ่งอะค่ะท่านเห็นว่าให้ปีเนี้ยให้มาไหว้พระพิฆเนศก็เลยตามค่ะ
อ๋อดู TikTok มาครั้งแรกรู้สึกยังไงคะที่นี่
รู้สึก
ตื่นตาตื่นใจ
อ่า
ตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่าที่นี่มีปราสาทเนาะอันนี้ก็ยังไม่ได้อ่านประวัติอยากจะไปหาชมอ่านประวัติ
อ๋อ
ด้วย
พอดูในสื่อโซเชียลก็มาเลย
ก็มา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะเดิน รอบๆวัดอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้ก็ไปบูชาองค์พระพิฆเนศได้แล้ว
อันนี้ได้บูชาของท่านมาก็
ขนลุกเลยพอเห็น
ใช่ค่ะ
มาจากจังหวัดกรุงเทพค่ะ
อ๋อมาจากกรุงเทพรู้จักที่นี่ได้ยังไงอะคะ
หนูดูรีวิวใน TikTok อะค่ะ
เห็นใน TikTok ก็มาเลย
ใช่ ใช่ ใช่จ้ะเห็นคนมาเยอะแล้วปกติอะหนูเป็นคนที่ ศรัทธาในตัว องค์พ่ออยู่แล้วแล้วคือแบบว่า ชอบไปไหว้ตามที่มีท่านอยู่ไปมาแทบทุกที่แล้ว
อ๋อไป โอ้ย
ใช่ค่ะ
แล้วมาที่นี่ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ มันก็รู้สึกแบบว่ารู้สึกแบบดีที่เราได้มาสักทีหนึ่งแล้วมาครั้งแรก มันก็รู้สึกแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะแบบขนลุกเหมือนกันรู้สึกว่า ของจริง
เนาะเรามีความรู้สึกแบบนั้น
<laughs> ใช่ถ้าที่ไหน หนูรู้สึกว่า ใช่อ่ะ มันตัวเรามันจะรู้สึกได้เองอะค่ะ ใช่
วันนี้ก็มาขอพรทั่วไปใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ค่ะส่วนมากก็จะขอเกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วก็ การเงิน
ขอให้สมหวังทุกข้อที่ขอค่ะ
<chuckles> ค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles>
4 ปีที่อยู่มาที่วัดพระนครหลวงเนี่ยก็อยู่เรียกว่าตอนนี้คือกำลังพัฒนา
ก็ ถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกตกยุคซ่อม ยุคบูรณะ
ยุคบูรณะ
ใช่
อายุบูรณะนี่ก็ต้องหาปัจจัยบูรณะ
ต้องหาปัจจัย
หนักอยู่
บูรณะกุฏิทั้งกุฏิทั้งศาลาทรุดโทรมหมด ทุกอย่าง
นะครับก็มีหลายส่วนที่บูรณะ
ใช่
ครับปัจจัยในการบูรณะนี่มาจากทางไหนบ้างครับ
ก็มีกฐินประจำปีละครั้งแล้วก็มีปัจจัยที่ญาติโยมมาร่วมกันทำบุญมาบูชาดอกไม้ธูปเทียน
ถึงจะเห็นว่าคนเยอะ แต่ด้วยสิ่งที่เราจะต้องบูรณะเนี่ยคือก็เยอะด้วย
ก็เยอะ
มันตามกันไปเลย
ใช่
ถ้าไม่มี ญาติโยมมาเที่ยววัดนี่ก็ดูแล้วจะ แย่เหมือนกัน
ก็ รอกฐินปีละครั้งก็ ปีละ300,000 400,000มันก็ไม่พอที่จะบูรณะขึ้นมา
ครับ อย่างน้อยช่วงนี้ก็ยังมีคณะศรัทธาที่เข้ามา
ใช่ครับ
ครับผมสุดท้ายนี่ผมก็ฝากทางหลวงพี่เชิญชวนคณะศรัทธาก็แล้วกันนะครับที่จะเข้ามาเที่ยวชมเนี่ยฮะตอนนี้วัดเปิดกี่โมงปิดกี่โมงอะไรยังไงมีวันหยุดไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปราสาทนครหลวงวัดนครหลวงเปิดให้เข้าชมให้เข้าสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวันไม่มีวันหยุด ตั้งแต่ประมาณ6 โมงเช้าถึงประมาณ2 ทุ่ม ทุกวัน ตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมา ก็เรียนเชิญเจริญพรญาติโยมทุกท่านที่ได้ชมวิดีโอนี้ได้ชม รายการนี้ขอให้ เชิญชวนมา เที่ยวชม โบราณสถาน มาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีหลวงพ่อสมหวัง พระพุทธบาทสี่รอยศิลายาพระจันทร์ลอยและพระพิฆเนศประทับบัลลังก์กะโหลก ขอให้ทุกท่านทุกคนจง สำเร็จสมหวังทุกประการคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จทุกประการ
ขอความเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่านที่เดินทางมาสู่ปราสาทนครหลวงและในวันนี้อาตมาภาพขอเชื้อเชิญเจริญพรคุณโยมทุกท่านร่วมบุญทางด้านการบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียนอายุกว่า 400 ปีที่ได้เกิดการผุพังโดยอายุการเวลาและได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมบ้างแดดลมบ้างกุฏิสงฆ์และศาลาการประเรียนนั้นรอคอยทานน้ำใจจากญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านร่วมบุญกันได้ที่วัดนครหลวงแห่งนี้สำหรับญาติโยมที่เดินทางมาสู่ปราสาทนครหลวงไม่ได้เจออาตมาภาพจะพบเจอในวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์4 วันเท่านั้นนะโยมนะที่จะมาร่วมบุญตามศรัทธาก็สามารถร่วมบุญได้ตามรายการข้างล่างนะจะมีบัญชีของทางวัดนครหลวง ให้โยมได้ร่วมบุญกองบุญกองละ10 บาทร่วมบุญสู่ทานน้ำใจในพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นญาติโยมที่มีความประสงค์จะร่วมบูรณะกุฏิสงฆ์ขอเชิญเจริญพรกับญาติโยมทุกท่านร่วมบุญกันในพระศาสนาขอเจริญพร